แล้วกำราจิตและดิดรักและสุจงามพยายามวิ่งแพรกตอนนี้จากกูหัน เที่ยวตะโกนร้องเรียกมาแทบแทบวัน แปลรำพันตะโกนกองในตอนนี้ร้องเรียกนาง เทปุษาก็แต่แม่ตินกรตะต่างจรคมช้ำโอกาสนี้อย่าขัดขวาง ชาตะโกนการรับนี้มากับเสียงนางสุดปลายทางก้าวสวมกอด โอ้แล้วพลอดรำพัน เทพุษา เทพุษาคนดีของพี่พี่ตามเธอมาแล้วเทพุษารอพี่ด้วย ทินกร คุณจะอยู่ที่ไหนมารับเมียของคุณไปด้วย เทพุษาพี่ทินกร แม่ แม่ วังพี่น้องชาวบ้านต้องยาวออก ไอ้หนุ่ยปล่อยเร็วเล่นตามหัวไปแล้ว แม่ ก็ลงหัวกัดป่านี้เรา อ๋อนู่นก็เดี๋ยวหัวกัดป่านี้ นู่นเล่นตัดตรงอีตุนมาแล้ว เล่ไม่ใจเห็นเด็ดกระโดน โอ้โด่งนู่นเล่นมาจังนี่เดียว หัวกัดเล่นมาจังนี่เดียว ไอ้เช น่ารักนะ นะครับ ปีข้อนะครับปีข้อนี้ ไอ้นี่กูเล่เดี๋ยวมันเร่งมันก็ไปจอมหลวงนั่งเจือนจ่าอวดเนาะ คือพี่จอมไม่ต่างนี่น้อง นะพี่จอมก็นะน้องนะ ว้ายใจยัง ร้อย ว้าย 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 ว้ายเลย บอกครับ ได้เรื่องแล้วกันนี่ไอ้หนุ่ยไม่รู้มัดตัวก็โดนเคยแล้ว กับกำนันเทียนดาตายเอิ้งแล้วไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ย ช่วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้หนุ่ยอุบัติแล้ว ตัวเอง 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 น้อยก็เล่นมาจังนี่ อีกอ่ะ น้อยจะมาใจปลาใจพ้นมั้ง เจ๊งเกียงมาเหมือนเทรลเลอร์แล้วกูเลยเล่นนู่นตรงมาทางนี้แล้ว น้ำใจแหกโกงอย่างมันรุดมาทางนี้แน่นอน มาทั่วมาเร็วมาเร็วจะโอ้ย ตัวเอง ว้าย ตัวเอง ว้าย ตัวเอง ไอ้เด็ก เรียบร้อยแล้ววัวเบ้อเลย เย็ดเร็ว กูบ้าแต่ตีเดียวไอ้ตีกูซะแต่เด้ ดูดปากแล้วตัว สามเลยว่ะ ตัวเอง เนี่ยอุบาทดีเดียวกูเป็นกัน ว่ากูใจ ปองยากูได้ นึกว่านั่งอาจารย์มาให้กูไม่ได้ปองยาเส้นกูไม่ใช่นุ่มจะได้ยาบีบ้า กูอะไรจะทำ อย่าทำแรงกี่อ้นเลยว่ากูใจกูไม่ใช่ยิง บ้าเรื่องนี้มันนั่งเบิ้ลรู้บัตตี้แก่ไต เสียหายเลยกูเลยป้า เลวก็เลวกันเลยลือก็ลอยวัวก็ลอยอย่าเปล่งปลายเอ้ยเคยมาเห็นเลยจัด ในเรื่องเลวกันนี่ในบัตรีกันนั่นจะมองหน้าไว้ไหนล่ะต้องโกงไงนี่ราเล่เก็บก็เปื้อแล้วกู นูก็โรกันแล้วล่ะมันรู้ตำรวจแล้วกูว่านี่ ว่าหน้าปักได้โยเลยในตำบลโกงไงนี่ ป้าหนุ่งป้าแดงกระจุนเซ็ตตัวระดับตัวระเซ็ตกระจุนมันเลวมันเลยกว่าป้า เหยียดแม่มเจอว่าของกูแล้ว ไอ้ยะนึกว่าคนยิ่งเหยียดแม่ม โอ้นวลละอองเจ้าจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆที่จะอายไปไหนกัน อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาอันยาวดำสองมือเต็มกำยาวกว่ากันตั้งเยอะเลย เอ้โตเอ้โต โตเอ้น้องเอ้โต โตเอ้โต
บาดตายเหรอกูเลย แกตอนนั้นยังปี้อยู่เลย ไอ้ได้ยินร้องเพลงเต้นโอ้นวลละอองเจ้าฉันยังอายไปทำไมหันมาไกลๆที่จะอายไปไหนกัน
ไปไหนกันไปไหนกันไปไหนกัน ตีอยากแม่มอบตัวกันเลยกับกูอยากผม
พี่คะ พี่ อุ๊ย เบาๆหน่อยเถอะค่ะ คิดถึงจังเลยพี่ไม่ไหวแล้ว หนวดแทงเป็นบ้าเลย นี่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 ไม่เจ็บ จะไม่หยิกตายเลยไม่เจ็บ จะไม่หยิกเจียวหลุดด้วยหลุดเป็นหลุด ทำไมต้องกัดซอกคอด้วย พอดีพี่ชอบซาดิสไง อุ้ย ไฟ ไรบ้า อุ้ย เขาบอกเลยว่าไม่เคยอ่ะ ไม่เคยแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวเยี่ยวใส่มือเลย เดี๋ยวมันกัดมือไม่กลัว จะเอาจริงเหรอ จริง ถ้างั้นต้องดีครับก่อนไม่ใช่เด็กนักเรียน
แหวกตัวยาวเนี่ยแหละ รวยน้ำเจวเลยช่องเจ็ดสี ทีวีเพื่อนายทุนพัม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  ทำไม่ทันอาจารย์ตูงเรา นี่ลองเลยนี่ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อนายทุน แกได้แล้วแกได้แล้ว ร้อยแล้วก็ว่างนี่ได้ลบขึ้นไปยกกรุงเทพแล้ว จัดโอ้ยอย่าดูแลไอ้จ้า ไอ้ ร้อยนั่งเจดื้อจัด ดูเลยดูเลยเจ้ากว่าจะตินคนโลกปะตุ้งยิ่งเด็กบุตรไอ้ยา อย่าดูเลยก้าก้าวีอาไอ้ยา ไอ้นึกถึงนั่งซักสุราษฎร์จัดไอ้ยา ไอ้พี่อันจอไปอยู่เลยก้องวันนี้ ไอ้ยา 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 โอ้นั่น ประตูถึงหนังหน้าเก็บเลยนะ กูไม่เกี่ยว กูนั่งงานน้อยมันจบหนังหน้าดับเฉยเลย กูก็หนังหน้าไว้คนมันเปลือกนี่ นั่งเจ็ดกี่จริงอีแต่กูนั่งเบลอมั้ง หนังลั่งกวัดอีตาย บอกว่ารถกระบะก็ไม่ใช่ป่า เรียนหนังสือว่า ว่ากูกินอย่างไปหน้าทุกวันไม่ดีไหน เรียนหนังสือเดี๋ยวว่ากูมันแบบเรื่อง ที่ดูเลยดูเลยบาโยดูเลยโอ้ยยา องค์ใหญ่เจ้าปุตราดูแลองค์ใจยาใช้จอกโกดูแลโลกไว้ตรงกันไปดูเลยก้ามันยวกเลยดูแลไอ้ จริง เชียงไงเลย รู้เสียงกันหลุยเลยล่ะอีตัวงง จริง ให้ได้ไว้จะบงกูเห็นเปียกเปียก กังกอกกังกอก ฮัลโหลเว้ยกูว่ายังไงเลยเมืองอยู่แก่บงกู พี่ พอก่อนแต่พี่ไม่รู้ใครมาแอบดูอยู่ ไหนใครแอบดูตรงไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ก็โน่นไงวิ่งไปแล้ว ก็คงจะไม่มีใครก็คงจะเป็นพี่หนูนุ้ยพี่เท่งพี่โถนั่นแหละ เอ๊ะ ไปไหนกันหมดแล้ว พี่โถ ไม่ได้ยินพี่หนูนุ้ย พี่หนูนุ้ย เจ้ากว่าใจ ลงป่ากันไม่แล้วป่านี้ไอ้เตกระจุนไอ้โตกระจุน อย่างกูโยต้องใจยวนต้องไอ้ ต้องยวน เดินตัดไปทางเนี้ยตัดตรงอีตุนไปทางเนี้ย ไปทางตอนตรงหน้าไอ้กลางบ้านนั่งมาตรงเนี้ย ไอ้เด็กเอามาลงไปน่าจะแล้ว ไอ้ เอา แล้วใครแอบหลบๆซ่อนๆอยู่ที่ตรงกอไม้ตรงนั้นน่ะ อ๋อไม่ต้องเลยพี่เท่งออกมาเลยพี่ออกมาเลยออกมา ออกมาเลยพี่ไม่ต้องแล้วพี่ผมเอ็นหมดแล้วพี่ออกมาเลยพี่เท่งออกมาเลย ออกมาเลยพี่ กลับตัวไว้บังคมพระเจ้าค่ะเจ้าว่าใจ พี่เท่งอยู่ที่ไหนเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานเลยเหรอพระเจ้าค่ะ อ๋อนั่งอยู่ตั้งแต่เด็กนู้นตั้งแต่เจ้ากว่าใจอุ้มงยิ่งเทพุทธ บุ้มบุ้มบุ้มแล้วมาวุ้มลงในพายาคาแล้วผม เอิงจับเลยอ๋อ นั่นลาวนะ วันนี้แสดงว่าเทงนี่มาอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว นั่นแหละครับ หนังมั่งยืนมั่งหลังที่ก็ โกยืดยาวมันกับยีราฟ อ๋ออยู่กี่คนนะเด็กเดียวมัน ผมนั่งอยู่กับไอ้หนูนุ้ยสองคนครับ นั่งเล่นั่นเล่อะไรอะ วู้เจ้ากว่าใจ นี่เจ๋งมึงมานั่งอยู่ตรงนี้นานเลยจริง โอ้ละ อย่าทำตำวัวโม่ อย่าทำนั่งอยู่กับกูเด็กเดียวนี่แต่มึงกูอีทุกที่โคไอ้ปรีด จะตาย ทำเรื่องมากูไปจุดนึงมึงมาดู เอาละบอก กูตรงไปเอง ทำใจมึงตรงไปเฉยเนี่ย กู หาเบี้ยเธอตั้งชื่อไอ้ลูก จ้องจางเท่าไอ้แต่โอ้กูไปอยู่จุดนึงแล้ว
สู้เรานั่นก็แล้ว
เห็นมันกูวดเม็ดกลางเรือนกลางไรฟองน้ำฟองแหนกูเก็บเร็ว ใจก็แช่พวกไม้ลูกที่จัดเวรกรรม
ส้มมาเลือดกูกันดีกว่า เอ้ยจัน
อ๋อนี่แสดงว่าเทงนางอยู่ตรงนี้นานแล้วนะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหม
เห็นชัดเจนเลยครับ
อ๋อแล้ววู้เทงนี่ได้ยินไรมั้งอะเด็กเดียว
วู้ผมมันได้ยินชัดเจนเลยครับหมายความว่าแต่ว่าเข้มเลือดหลางดังปลอกเลย
เห็นไรมั่งเลยอะเด็กเดียวที่เห็นนั่น
เห็นเจ้ากว่าชาตินกรจูบเกมกลางนึงก็ยิ่งเทพบุตรเราใหญ่มาเกมกลางนี้จูบกลางนี้เราใหญ่ไปกลางนู้นกอดมั่งหงยิ่งกัดกวนมั่งหยิกมั่ง
อ๋อแข็งนะเทงนะ ฉันก็ยอมรับ นายเทงนี่เป็นคนตรงไปตรงมาเห็นก็ต้องเห็นอุบแอมแอมตรงไปตรงมาอย่างเทงนี่ฉันรู้สึกขอบคุณค่ะ
ผมหูตาอย่างวงอย่างไวเลย ไม่เมื่อลงเกียร์ต้องใช้เวรเลย อู้ผมได้ยินชัดเจนตาก็ยังชัดเจนครับ
นายเทงนี่อายุกี่ปีแล้วนี่
57ครับ
ลูกกี่คนเลยนายเทง
ยิ่งตรงใจตรงครับ
เวลาลูกสาวคุณแต่งงานนี่คืนอย่างชาติอย่างม้อนนี่คุณจะเป็นจะต้องไปชาบเล่กันนะเนอะ คุณจะเป็นจะต้องเอาโทรศัพท์ที่ไปใต้คลิปไปแล้วก็เอาไปให้โบ้นไหนนั่งเล่กันตีร้านน้ำชานั่งเปียมไปนั่นเนอะ ให้เขานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นเนอะ ให้แล่ลูกสาวของคุณนั่นเนอะ รู้ไว้แต่ตีนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์ไอ้ตายโหงเลยปลังกูตั้ง ไอ้นั่งผันไม่เหรอ ปล้ำแต่อีร้องเพลง
อัดซีดีฮะ
ก็จะบินมาบ่อยๆ
ปีแล้วนั่นไม่รักกูเลยแหละ แกรุ่นว่ากูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้นินทากูก่อนเลย ร้อยนะคนนี้กูคนไม่มีจรรยามารยาทตายโว้งปีปีไอ้เปรตนี่ หายอตั้ง57เลยยังไม่ให้เบลอนะคุณนี่ แม่เอ้ยแน่คนดีไม่ต้องทำไอ้หน้าพี่เปรตเปรตกูไม่ชอบ มันนังกว้างมันนังจาบเลยแต่เห็นแล้วหนังเจ้าใช่ยังแดงเจ็บเรือ พอมันไม่ซ้อนแม่มันไม่ซ้อนนี่ เปล่าเท่าล่อก่อเสียเปล่าๆนี่กูเล่เล่ เกิดมาเหี่ยวใส่แผ่นดินมันหลุมเสียเปล่าๆไอ้มุนไอ้มนุษย์ดังล่าก็สูบยาเพื่อนไปวันๆนี่ ผมถูกรายคนนั้น ไอ้คนกูบาดไอ้แกตายว่าอะไรอย่างแรกเดี๋ยวกูบาดอยู่เลยนี่
ใช่ก็แล้ว กูว่าดีตายอง มันต้องกูจองกัน ผมไปก่อน ไม่ต้องไปอ่ะ ไปใจตัวเดียวก็อีจูบก็อีแปดก็อีกอดก็อีหอมมันอยู่ก็ดีทำอะไรกันไล่เรื่องเลยดูไปใจอ่ะ เราไปเลยเราไปป้าพ่อป้าแม่ป้าพ่อแก่ป้ายาป้าโป้ใช่ไหม คนกันไหมเลยทั้งครอบครัว หัวห่อข้าวเหมือนกับทูนกากพร้าวแล้วหัวโรยคลิกคลักคลิกคลักคลิกคลักกูไม่ชอบ ใช่อันนี้ก็แล้ว เฮ้ย ได้เรื่องเร็วกันนี้ บอกได้ว่าหน้าแรงนี่ หน้าแรงหน้าแรงหนึ่งทีนี้มันเป็นเรื่องกันหน้าแรง เหมือนกับเปรต บ้านเมืองก็เจริญกันดีตายโอ้งแล้วนู่นเลยนายนู่นเป็นตัวอย่างเว้นไหมนู่นเป็นคนนิสัยดี ความจริงเลยอาจจะ เขาอาจจะนั่งมองหลักสาบอยู่จริงก็ได้แต่เขาไม่ยอมรับสารภาพเพราะอะไร เพราะเขาว่าเหตุผลแต่พอฟองก็ทำว่าอยู่ไกลมั้งไม่รู้เห็น เพราะก็ไม่ต้องการให้ผู้หญิงเกิดความ เขินอายว่าไปนั่นเนี่ยพิษกับไอ้พี่เลย มันน่าจะอย่างวันมานี่ หนุ่ยเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือความจริงแล้วก็อาจจะรู้ดีหนังเล่หนังมองอยู่ก็ได้แต่เขาไม่อยากจะให้เด็กในอยู่นี่ก็มีความรู้สึกว่าบัดซี่โขน
เลยเมื่อในดิวมันเมียมือพี่น้ำ
ไอ้หนุ่ยก็อาจจะมองอยู่ก็ได้แต่ก็ไม่แรงเห็นไหมก็เป็นคนดีนะหนุ่ยเห็น
ตั้งแต่ผมเว้นแต่ว่าจริงแล้วผมยังไม่ได้เลย เว้นมัดเจ้าก็ใจ ตีนของยิ่งยกโลขึ้นบนแล้วองยิ่งตั้งก้วนตั้งยิกจะจึง ได้จอกคอแล้วมาดูดนมกลางนึงแล้วมาดูดนมกลางนี้มอมมอมมอม
ไอ้พี่นี่กันละอุบาทว่าไอ้พี่นี่กันลุย
แล้วถึงทำเรือนะเนี่ย
ทำเรื่องจบเร็ว
แล้วถึงจบเรือแล้วทำเรือแล้วกันนี้
จบเร็วก็เลิก
พี่น้องกลับกันเล่กันพอห้อมปากห้อมคอนะครับนะก็ คืนนี้นะครับนะก็มีส่วนผิดพลาดประการหนึ่งประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับนะก็เป็นผู้นำจุดเรกับก้องกระผมหนังลูกหมี วงศ์ชูก็ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง ชาวใต้เราทุกคนนะครับนะ ตลอดจนถึงท่านเจ้าภาพและก็บารมีของท่านอาจารย์นุนท่านอาจารย์ยอมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดตุงยาวนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและก็ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับเราชาวคณะหนังลูกหมีดังๆสักทีดีครับผม